ตื่นเต้นไหมร้องเพลงพร่ำเพ้อพี่หมิงชงอยู่ด้วยคนหนูขอสารภาพหนูร้องเพลงพร่ำเพ้อไม่ได้ เอาจริงนะแบบร้องไม่ได้ร้องแบบไม่ได้เลยร้องได้แค่แบบท่อนบางท่อนอะ แบบแค่แบบฉันชอบอยู่คนเดียวหรืออะไรแบบเนี้ย แล้วคือเพลงพี่มิงอะร้องยากแต่เพลงโปคือแบบ ทุกคนเปิดหลอนหัวแบบพันพันอยู่ห้องเดียวกับหนูใช่ไหมพันเปิดตลอดแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยแบบว่างก็เปิดว่างก็เปิดช่วงที่เพลงโปออกใหม่ๆคือ ลงมาข้างล่างกินข้าวก็เปิดไปห้องฟ้าใสก็เปิดทุกที่มีแต่เพลงโป้อะไรแบบเนี้ยจนแบบหนูร้องได้แล้วก็มี มีอะไรนะ เขาเรียกว่าร้องเพลงโป้แบบ นรกเหรอ เขาต้องร้องเขาเขาต้องเรียกว่าร้องไงอะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบทุกคนร้องจนจนหนูร้องได้เพลงโป้นะ ขอบคุณค่ะก็ก็ชอบเพลงพี่มิงแบบมันรู้สึกแบบ มันเหมือนเป็นเพลงที่พ่อเปิดให้ฟังในรถอะเพราะว่าแบบในรถในรถยนต์ใช่ไหมก็เวลาเดินทางก็จะเปิดเพลงแล้วทีเนี้ย รถยนต์หนูอะก็จะเปิดเพลงแบบพวกเก้าสิบของอังกฤษอะ เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบอะไรประมาณเนี้ยแล้วคือทำนองเพลงมันแบบคุ้นอะมันเคยฟังเพลงนี้ที่ไหนอะไรแบบเนี้ย ฟังจนร้องไห้ <laughs> ไม่ใช่ร้องได้ เอ๊ะร้องแล้วก็ให้คิดเองว่าจะร้องไห้หรือร้องได้ปะ มันแบบดูเป็นเพลงอังกฤษอะสไตล์อังกฤษเลยอะแบบเพลงที่เราเติบโตมาแล้วแบบพอได้ยินแบบเพลงสไตล์นี้ที่เป็นภาษาไทยก็รู้สึกว่าว้าว